大家好สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะ สมัยนี้ใช่ไหมคะเราก็จะต้องใช้พวกออนไลน์กันเข้ามาเยอะเลยใช่ไหมคะ และสำหรับคนที่ทำงาน เราก็จะต้องเช็คอีเมลค่ะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับพวกอีเมลกันดีไหมคะ จะได้เรียนรู้จะได้นำไปใช้กันนั่นเองนะคะ ให้เกิดประโยชน์ค่ะคำแรกเลยนะคะที่เราจะต้องรู้นะคะ คือคำว่าอีเมลค่ะ อีเมลในภาษาจีนกลางนะคะ ให้เราพูดว่า邮件邮件คำนี้คือคำว่าอีเมลนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นอีเมล address นะคะซึ่งเวลาที่เราเจอกับผู้อื่นหรือว่าจะเป็นลูกค้าใช่ไหมคะเขาก็ต้องขออีเมล address เราเพื่อติดต่อนั่นเองนะคะคำว่า email address นะคะ ให้เราเพิ่มคำเข้าไปค่ะ พูดตามแบบนี้นะคะว่า邮件地址邮件地址คำนี้ก็คือ email address ค่ะ地址ก็คือ address นั่นเองนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะเข้าไปในอีเมลใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมีการล็อกอินเข้าไปค่ะ คำว่าล็อกอินนะคะในภาษาจีนกลางนะคะ ให้เราใช้คำว่า 登录登录คำนี้ล็อกอินเมื่อเราล็อกอินเข้าไปแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะให้เราจะต้องใส่ตัว username ค่ะก็คือชื่อของผู้ใช้ account นั่นเองนะคะ username ค่ะ ถ้าในภาษาจีนกลางนะคะ ให้เราใช้คำว่า用户名用户名คำนี้และบรรทัดถัดมาข้างล่างใช่ไหมคะ สังเกตไหมคะ เขาจะให้เราใส่ password ค่ะ หรือรหัสเข้านั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะ ตั้งรหัสไว้ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ เป็นความลับค่ะ คำนั้นก็คือคำว่า มี่หมา มี่หมา ก็คือตัว password นั่นเองนะคะ หรืออาจจะเป็นพวกแบบที่เราใช้บัตรเครดิตต่างๆอะไรเงี้ย เวลาเราไปรูดอะไรเงี้ยอาจจะต้องใส่รหัส รหัสตัวนี้ก็คือคำว่ามี่หมานั่นเองนะคะ ค่ะ และพอเราเข้าไปข้างในใช่ไหมคะ เราก็จะใช้อีเมลโต้ตอบกันแล้ว ทีนี้ถ้าเราต้องการส่งเมลให้กับผู้อื่นนะคะ คนนั้นก็คือผู้รับอีเมลนะคะถ้าเป็นผู้รับเมลหรือคำช่อง to ที่เราส่งไปเนี่ยนะคะ เราจะใช้คำว่า 收件人收件人โชที่แปลว่ารับนั่นเองนะคะ ในทางตรงกันข้ามค่ะ เราคือคนที่ส่งออกไปเราคือผู้ส่งเมลออกไปนั่นเองนะคะ เราจะใช้คำว่า发件人发件人发ที่แปลว่าส่งนั่นเองนะคะ ทีนี้เวลาที่เราใช้อีเมลเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราต้องการ log out ออกมาค่ะ ถ้าเป็นคำว่า log out นะคะ ในภาษาจีนกลางค่ะ ให้เราใช้คำว่า退出退出ถ้าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ คนอื่นๆจะได้มีความรู้และนำไปใช้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับผู้ที่อยากจะพูดภาษาจีนได้แม้คุณจะไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ สามารถลงคอร์สออนไลน์กับครูได้เลยนะคะ คุณจะสามารถพูดสื่อสารภาษาจีนกลางแบบเบื้องต้นได้เองเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ลากันก่อนค่ะทุกคน ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ